ให้ญาติโยมเข้าใจว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นถือว่าเป็นทางเอก หรือว่าเป็นทางสายเอกนะ เป็นทางสายเอกเนื่องจากน่าจะเป็นทางเดียว ที่จะทำให้ เกิดการตรัสรู้ธรรม ไม่ใช่เกิดการตรัสรู้ธรรมเกิดการบรรลุธรรม เกิดดวงตาเห็นธรรม ตามหลักพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนแย้งว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น ไม่ใช่ทางเดียวที่จะทำให้บรรลุธรรมเกิดดวงตาเห็นธรรม ในพระพุทธศาสนาแต่พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัส ไว้แล้วว่ามหาสติปัฏฐานสูตรหรือว่าการปฏิบัติตามหลักมหาสติปัฏฐาน ตามหลักมหาสติปัฏฐานนั้นจะทำให้เกิด การบรรลุธรรม ตั้งแต่ขั้นต่ำสุดก็คือขั้นโสดาบัน ขั้นสูงขึ้นไปก็คือขั้น สกทาคามีแล้วก็สูงกว่าสกทาคามีก็คือ ท่านขั้นอนาคามีแล้วก็สูงไปกว่านั้นก็คือ อรหัตมรรคแล้วก็อรหัตผล แล้วก็สูงสุดก็คือการบรรลุพระนิพพาน อาตมา ได้จัดการอบรมวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่องในประเทศรัสเซีย แล้วก็จะดำเนิน โครงการนี้ต่อไป แล้วก็ในประเทศไทยตอนนี้อาตมาก็ได้ ก่อตั้งสถาบันวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนานานาชาติที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็จะเป็นที่รองรับชาวต่างชาติที่สนใจการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้เป็นที่แพร่หลายแล้วก็เป็นที่รองรับพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกในอนาคต ก็ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายสบายใจว่า ตราบใดที่เรามีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนว ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่กับเราตลอดไป วันนี้อาตมาขอจบการถ่ายทอดสด Facebook Live ไว้แต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า เวลา 11 นาฬิกาที่ประเทศไทยก็คือเวลา 7 นาฬิกาตรงที่ประเทศรัสเซีย ขอเจริญพรขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบและประกอบด้วยธรรมขอให้สมความปรารถนาทุกประการขอเจริญพร